อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ผมจะมานำเสนอหะดีษการเชื่อฟังผู้นำ อันอิบนีอุมัรอันรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ อะลัลมัรอิลมุสลิมี อัสสมะอิวัตตออะห์ ฟีฮาอะฮับบะวะกะริฮะ อิลลาอันยุมะระบิมะซียะตินฟะอิซาอุมิระบิมะซียะติน ฟะลาซะมะวะลาตออะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ผมจะมาแปลภาษาไทย จากเรื่องการเชื่อฟังผู้นำนะครับผม จากท่านอิบนีอุมัรจากท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จำเป็นบนผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม ในสิ่งที่ชอบและชังและ ถูกใช้ในเรื่องมัสยิดดังนั้น หากถูกใช้ ในเรื่องมัสยิดก็ไม่ ต้องเชื่อฟังและไม่ต้องปฏิบัติตามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คำสอน 1. ทุกคนต้องปฏิบัติตามผู้นำในสิ่งที่ถูกต้อง 2. ทุกคนต้องไม่ปฏิบัติ ตามผู้นำที่ ใช้ให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง 3. ผู้นำคือผู้ที่ต้องวินิจฉัยในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สูงสุดต่อประชาชน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์